ฮะ คุณแน่ใจนะว่าวันนี้วันที่1 มกราคม 2555
ใช่
นี่ฉันย้อนเวลามา10 ปีก่อนเลยเหรอเนี่ย
ผมรีบไปหน่อยครับพี่สาวพี่สาวเป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่เป็นไรใช่ไหมพี่สาว ถ้าพี่สาวเป็นอะไรอ่ะติดต่อผมมาได้เลยนะ งั้นผมรีบไปก่อนนะพี่สาว
โอปป้าราม
ตอนนี้ผมเห็นก็คือหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงทั้งหล่อและรวย มีทรัพย์สินมากกว่าแสนล้านบาท
เฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันคือแฟนในอนาคตของนายอ่ะนายต้องรับผิดชอบฉันนะ
นี่คุณลงไปจากหลังผมเลยนะผมว่าสมองพี่สาวมีปัญหาแน่ๆเลย
นี่คุณไม่เชื่อฉันสินะ คุณเกิดวันพุธกลางคืนเวลา 3 ทุ่มครึ่งวันที่1 ตุลา 2535 แล้วก็ คุณมีปลารูปหัวใจที่ตูดด้านซ้าย
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันเป็นแฟนคุณไง
แฟน คนแบบผมเนี่ยนะจะมีแฟน ขนาดหมาในหมู่บ้านยังหอนใส่ผมเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าในอนาคตอ่ะคุณจะหล่อและรวยมาก อย่างแรกเลยนะนายจะต้องไปตัดผมก่อน ไปเร็วรีบมารีบมาแล้ว
นี่คือหัวหน้าใหม่ของพวกคุณนะ แม้ว่าเขาจะหน้าเด็กแต่เขาเก่งกว่าพวกคุณมากนะมีอะไรอ่ะก็ถามเขาได้นะ
จริงๆอยากได้อะฉันจะเอา
เฮ้ย มึงไปทำอะไรมาวะเนี่ยหล่อขึ้นเป็นกองเลย
พูดไปมึงเชื่อกูบอกว่าถ้าแฟนในอนาคตของกูย้อนอดีตกลับมาเปลี่ยนแปลงกู
แฟนในอนาคตเนี่ยนะ กูเชื่อก็บ้าแล้ว
แชมป์สู้ๆ แชมป์สู้ๆหล่อจังเลยอ่ะสู้ๆเอานะสู้สู้สู้
แล้วอีป้านี่ใครเนี่ย
แชมป์อยู่ไหมคะ
นี่แกเป็นอะไรกับแชมป์อะ
น้องมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ
แล้วใครอยากจะคุยดีกับแกด้วยฮะอีป้า
ใครๆก็รู้ว่าโฟชอบแชมป์ แต่แกก็ยังจะกล้าเอาน้ำให้แชมป์อีก
น้ำมันยังเหลืออีกครึ่งขวดอะถ้าแกไม่รังเกียจอ่ะฉันให้
มึงอยากจะลองดีกับกูใช่ไหม
นี่คุณจะทำอะไร
แชมป์ก็อีป้าเนี่ยมาสาดน้ำใส่ฉัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
เธอคนนี้เป็นแฟนของผม ถ้าเธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็คือไม่ได้ตั้งใจ งั้นถ้าคุณยังไม่พอใจ เดี๋ยวผมเอาคืนให้นะ ให้นะ พอใจคุณแล้วหรือยัง
ขนาดเปียก ยังหล่อเลย
แน่นอนสิ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ